ลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคม ดาวความรักย้ายจากภพเรือนแห่งความเจริญรุ่งเรือง เข้าภพเรือนการงาน ซึ่งประกบกับดาวประจำตัวแทบตลอดทั้งเดือน ดาวพฤหัสยังสถิตทับลัคนา อยู่ร่วมกับดาวเกต ซึ่งเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใครที่เคยขอพรความรักเอาไว้ พรอาจสัมฤทธิ์ผล คนโสดสนิทมีเกณฑ์พบคนดีมีศีลธรรม แต่เขาจะสานสัมพันธ์เชื่องช้าหน่อย ต้องรอ ถ้ารอได้ คนนี้เป็นคู่บุญ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ถ้าไม่มีการคุยซ้อน รักพัฒนาได้ อาจเป็นคู่รักสายบุญ แต่ถ้าคุยซ้อนมีเกณฑ์จะห่างๆกันไป คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คู่บุพเพสันนิวาส มีอะไรที่เขายังเติมเต็มให้ไม่ได้ ให้บอก เขาจะทำให้ดีขึ้น แต่อาจจะเชื่องช้าหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2567 ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย มาผสมกับการอ่านไพ่ เกดอ่านไพ่แล้วดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ จึงขอให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็ไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าคุณต้องการดูดวงแบบเฉพาะเจาะจง รบกวนให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะ รายละเอียดดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาถามได้ค่ะ Line ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆนะคะ โดยจะแบ่งออกเป็น 3 สถานะก็คือ คนโสดสนิท คนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ แล้วก็คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว คนรักชัดเจนแล้วจะเป็นแค่แฟนกันหรือว่าจะแต่งงานแล้วก็ได้นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักล้วนๆค่ะ ถ้าคุณสนใจจะดูดวงการงานการเงิน ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist ค่ะ
เริ่มต้นที่การทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวเมษลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าเมษ ดาวประจำตัวคือดาวพระอังคาร ในช่วงตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 5 กุมภาดาวประจำตัวสถิตอยู่ที่ราศีธนู เป็นภพเรือนแห่งความสุขความเจริญ กุมกันกับดาวความรักด้วย พอวันที่ 5 เนี่ยดาวก็ย้ายไปอยู่ในภพเรือนการงาน ก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของการงานเยอะหน่อยแต่แล้วพอวันที่ 13 กุมภาดาวความรักที่อยู่ในภพเรือนแห่งความสุขความเจริญ ก็ย้ายมากุมดาวประจำตัวร่วมกันอยู่ดีในภพเรือนการงาน แปลว่าดาวความรักกับดาวประจำตัวเนี่ยประกบกันแทบจะตลอดทั้งเดือน อาจจะมีบางช่วงที่ไม่ได้ประกบกันบ้าง แต่ก็เป็นช่วงที่ทั้งดาวความรักและดาวประจำตัวเดินอยู่ในภพเรือนที่ดีทั้งสิ้น ทำให้ความรักในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างที่จะดี มีปัญหาอะไรกันก็สามารถปรับความเข้าใจกันได้มีอะไรที่เรารู้สึกไม่ค่อยพออกไม่ค่อยพอใจคนรักคนคุย รู้สึกว่าเขายังเติมเต็มให้กับเราไม่ได้ รู้สึกว่าอยากจะพัฒนาความรักสักทีแล้ว สามารถที่จะบอกเขาได้นะคะ แต่ว่าอยากให้บอกในช่วงที่ดาวความรักย้ายเข้ามาก่อน ย้ายเข้ามากุมดาวประจำตัวก่อน ก็คือตั้งแต่วันที่ 13 หรืออาจจะเลือกวันที่ 14 กุมภาก็ได้นะคะ เพราะวันที่ 14 กุมภาเนี่ย ดาวเสียหายที่สถิตร่วมกันกับดาวประจำตัวเนี่ย ท่านก็ย้ายออกไปแล้ว ตอนนั้นจะเคลียร์แล้ว มีอะไรสามารถพูดเปิดอกกับคนรักคนคุยได้เลย ถ้าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อยากให้เขาปรับปรุงทางด้านไหนเขาจะยอมรับฟังได้ดี ในช่วงตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาไปค่ะ ด้านดาวที่สำคัญอีกชุดหนึ่งก็คือดาวพฤหัส ซึ่งมากุมกันกับดาวพระเกตกุมลัคนาคุณพอดี ดาวพฤหัสดวงเดียวเนี่ยท่านก็ดีอยู่แล้ว เพราะว่าท่านเป็นดาวสุประเคราะห์ใหญ่เป็นดาวบุญ มากุมกันกับดาวพระเกตด้วย อันที่จริงดาวพระเกตเป็นดาวสองขั้วนะคะ มีทั้งดีทั้งเสีย แล้วแต่ว่าอยู่กับดาวดวงไหน แต่พอดาวพระเกตมาอยู่ร่วมกันกับดาวพฤหัส อันนี้ถือว่าอยู่กับดาวดี จึงส่งผลทางด้านดีจากดาวพระเกต ดาวพระเกตเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นดาวแห่งการที่จะได้พบเจอกับคู่บุญคู่บารมี หรือใครก็ตามที่เคยขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านความรักเอาไว้ ในเมื่อดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทับลัคนาแบบนี้ พรอาจสัมฤทธิ์ผลค่ะ คนโสดสนิทก็มีโอกาสที่จะได้เจอกับคนดีมีศีลธรรมนะคะ ดาวความรักเกิดใหม่ ดาวความรักสดใสก็กุมดาวประจำตัวของคุณ ตั้งแต่วันที่ 5 ยาวๆไปจนถึงวันที่ 13 พอวันที่ 13 เนี่ยดาวความรักเกิดใหม่ย้ายก็ย้ายไปอยู่ในภพเรือนแห่งมหาเสน่ห์อีกดังนั้นคนโสดสนิทจึงมีเสน่ห์มากๆ แต่เนื่องจากว่าเป็นดาวพฤหัสที่ดึงคนรักเข้ามา ดาวพฤหัสเป็นดาวบุญค่ะ ก็เลยอาจจะได้คนที่ชอบทำบุญ หรือได้พบรักในงานบุญงานกุศลค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยอาจจะมีเกณฑ์เชื่องช้าหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าดาวความรักและดาวประจำตัวเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนการงานซะเยอะ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลัง ทำให้ส่วนใหญ่แล้วทั้งคุณและเขาเนี่ยจะมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานมากกว่า โฟกัสในเรื่องของความรักเนี่ยน้อยไปหน่อย การพัฒนาความสัมพันธ์ก็เลยเชื่องช้า แต่ถ้าคุณมองว่าคนนี้เป็นคนดีมีศีลธรรมจริงๆ แล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจขยันทำงานด้วย ก็แปลว่าคนดีเนี่ยเป็นคนที่เหมาะสมที่ควรจะเอามาเป็นคู่นะคะ ก็ขอให้รอหน่อย ไม่แน่ใจว่าคุณจะรอได้ไหม เพราะบางทีตัวคุณเองก็มีเกณฑ์ที่จะใจร้อนอยู่เหมือนกันตามลักษณะชาวเมษซึ่งเป็นชาวธาตุไฟบางทีเห็นว่าโอ้เงื้อง่างอยู่นั่นแหละ ไม่ยอมพัฒนาความสัมพันธ์อะไรสักทีจะจีบก็ไม่ทำให้มันชัดเจนสักที เงื้อแล้วก็ไม่ทำอะไรแบบนี้นะคะ มันก็ทำให้คุณอาจจะรำคาญแล้วก็ตัดโอกาสนี้ไปเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรอได้คนนี้ก็น่าจะเป็นคู่ที่ดีได้ น่าจะสานสัมพันธ์กันได้ในที่สุดค่ะ สำหรับคนที่มีคนรักคนคุยอย่างที่บอกนะคะ อาจจะมีบางช่วงที่ไม่เข้าใจกันนะ แต่ว่าไม่เป็นไร เพราะว่าเดือนนี้เนี่ยใครก็ตามที่เป็นคู่บุญ มันจะต้องผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้ทั้งหมด ใครก็ตามที่ความรักยังไม่ชัดเจน มันควรจะต้องชัดเจนได้แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าดาวบุญมาทับแบบนี้ แล้วมีการกระทำผิด ดาวบุญก็จะส่งผลเหมือนกันนะคะ ส่งผลลงโทษ ก็คือว่าอาจจะลงโทษคุณ ถ้าเกิดว่าคุณคุยซ้อน คบซ้อน ก็จะทำให้คู่ของคุณเนี่ยรับรู้แล้วก็อาจจะเกิดปัญหาได้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฝั่งของคนรักของคุณที่คุยซ้อนคบซ้อนคุณจะได้รับรู้ และเขาก็จะโดนคุณลงโทษโดยการที่คุณจะขอห่างออกมาคุณไม่อยากจะไปต่อกับคนแบบนี้ที่มีความไม่ซื่อสัตย์นะคะ ซึ่งคุณจะทำใจได้ด้วย เพราะว่าคุณได้ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวแห่งความสว่างไสวเป็นดาวแห่งความฉลาดนะ ก็จะไม่ได้จมปลักอยู่กับคนไม่ดี ดังนั้นช่วงเดือนนี้มันก็จะเป็นตัวตัดสินเหมือนกัน ถ้าคนรักคุณดี ไม่ได้มีเกณฑ์ในเรื่องของการคุยซ้อนหรืออะไรเลยเนี่ย ก็เป็นคู่บุญคู่บารมี เป็นคู่บุพเพสันนิวาสที่จะไปกันได้ดี ความรักอาจจะมีบางช่วงที่ไม่ได้หวานแหววโรแมนติกบ้าง แต่ว่ามันมีความมั่นคงขึ้น โดยเฉพาะถ้ามันมีจุดไหนที่คุณรู้สึกว่าความรักมันเติมเต็มให้กับคุณได้ไม่เต็มที่นะ คนรักมีจุดเสียจุดนั้นจุดนี้อยากให้เขาแก้ไขนะ สามารถจะคุยเปิดอกกับเขาได้เลย เขาจะแก้ไขให้ แต่ว่าอาจจะเชื่องช้าหน่อย เนื่องจากว่าดาวความรักเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในภพเรือนถึงการที่โดดเด่นในเรื่องของความรักมากนักนะ ดังนั้นเนี่ยเขาจะไปโฟกัสในเรื่องของการพัฒนาตัวเองในเรื่องของการงานในเรื่องของการหาเงิน ส่วนการพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะเอาอกเอาใจคุณเพื่อจะทำให้ความรักดีขึ้นเขาไม่ได้อิกนอแต่เขาอาจจะทำเป็นเรื่องรองๆหน่อยแค่นั้นเองค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย ไพ่ประจำตัวของคุณก็ได้ไพ่คนโสด ไพ่ของคนที่จะเข้ามาก็ได้ไพ่คนโสด แต่เขาได้ไพ่พระ นั่นแปลว่าคนคนนี้มีศีลมีธรรม เป็นคนชอบทำบุญ อาจจะได้พบเจอจากงานบุญงานกุศลต่างๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากมีรักก็อาจจะต้องออกงานบุญงานกุศลไปทำบุญเอาไว้บ่อยๆนะคะ ออกนอกสถานที่ไปทำบุญในที่ต่างๆบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่วยกระตุ้นดวงของคุณที่ทำให้คุณพบรักได้เร็วขึ้น แต่ทีนี้การสานสัมพันธ์สำหรับคนที่เป็นไพ่พระเนี่ยมันจะเชื่องช้า เพราะว่าเขาจะจีบไม่เก่ง สานสัมพันธ์ไม่เก่ง อาจจะไม่เช้าถึงเย็นถึง ถ้าดูจากดวงดาวผสม ก็คือเขาก็ไปมุ่งมั่นในเรื่องของการทำมาหากิน แล้วก็ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวประจำตัวเขาเป็นมหาจักรด้วย ดังนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องที่เขาจะต้องบุกบ่าฝ่าฟันเยอะ เรื่องความรักอาจจะเป็นรอง ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณหงุดหงิด และอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่เอาและชอบเขาก็ชอบนะ แต่ว่าทำตัวเป็นไพ่8ถ้วยดีกว่า ก็คือเดินหันหลังให้ทั้งๆที่ใจก็ยังอยากที่จะพัฒนากับเขา แต่ว่าเขาเชื่องช้าจนเกินไป จนคุณรู้สึกรำคาญ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นมันก็จบไปอะนะคะ ก็คงจะไม่ได้มีอะไรก่อเกิดขึ้น แต่ถ้ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ถ้าคุณรอ ถ้าคุณไม่ได้ใจร้อนที่จะสานสัมพันธ์กับคนนี้ที่เชื่องช้าแต่เป็นคนดีมีศีลธรรมเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างร่วมกันเยอะขึ้นในช่วงปลายปลายเดือน มีโอกาสที่จะมี passion ดีๆเพิ่มขึ้นต่อกัน และความรักความสัมพันธ์พอมันเริ่มต้นด้วยไพ่เลข1ซะแล้วเนี่ยแปลว่ามันเริ่มต้นดีแล้วเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่สวยนะคะ1ไม้เท้านะมันเริ่มจากเป็นโสดกันหมดเลยอะเริ่มต้นจากศูนย์เลยทั้งคู่นะคะพอมันมีเลข1เข้ามาเนี่ยก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีเพียงแต่ว่าคุณอย่าท้อใจไปซะก่อนก็แล้วกันอดทนรอหน่อยเขาช้าหน่อยแต่ว่าคนนี้ slow but sure นะคะอาจจะเป็นคนรักที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้ก็ได้เพราะว่ามาพร้อมกับไพ่พระค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วนะคะไพ่สวยนะคะในตำแหน่งของความสัมพันธ์แล้วก็ไพ่สรุปเนี่ยเป็น10ถ้วย10เหรียญเลยแปลว่าความรักควรที่จะต้องพัฒนาได้แต่ก่อนจะมาถึงจุดนั้นเนี่ยมาเจาะที่ไพ่ประจำตัวคุณและไพ่ประจำตัวเขาดันได้ไพ่ของคนเจ้าชู้ด้วยกันทั้งคู่เลยคุณก็ได้ไพ่เลข3เขาก็ได้ไพ่9ถ้วยนะคะดังนั้นต้องไปดูถ้าเกิดมันมีเรื่องของการคุยซ้อนเนี่ยบางทีมันก็อาจจะไม่ได้จบด้วยการพัฒนาความสัมพันธ์นะเพราะว่าไพ่ถ้วยเนี่ยมันเยอะเกินไปมันเป็นไพ่ธาตุน้ำนะมันมีไพ่ธาตุดินเนี่ยมาผสมในแค่ในไพ่จบเท่านั้นเองนั่นแปลว่าธาตุน้ำมันก็คือมันยังไม่ค่อยแน่นอนเอาแน่เอานอนไม่ได้นั่นแปลว่าคือเดือนนี้มันก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่การเป็นคนรักที่ชัดเจนแต่ยังมีการแอบซ่อนๆในการคุยซ้อนกันอยู่ด้วยกันทั้งคู่ไม่ว่าถ้าจะเป็นคุณทำหรือเขาทำหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถ้ามีใครกระทำนะคะรักซ้อนนั้นคุยซ้อนนั้นเนี่ยก็ยังดำเนินไปถึงแม้ว่าจะมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณก็ตามหรือถ้าคุณไปพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาให้สถานะเขาแต่ถ้าคุณเป็นนะคะถ้าคุณกระทำการรักซ้อนมาคุณก็ยังคุยกับอีกคนหนึ่งแอบๆซ่อนๆไว้อยู่ดีนะดังนั้นมันจึงเป็นความรักที่ยังไม่ค่อยสมบูรณ์แบบเท่าไหร่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าไม่มีการคุยซ้อนเลยเป็นแค่คุณเพื่อนเยอะชอบออกงานปาร์ตี้ชอบสังสรรค์อาจจะไม่ได้มีเวลาที่จะมาให้กับความรักมากนักแต่ก็รักเขาคนเดียวคุยกับเขาคนเดียวตัวเขาก็เช่นเดียวกันตัวเขาก็สบายๆชอบปาร์ตี้ชอบสังสรรค์เหมือนกันแล้วถ้าเกิดว่าไปงานเดียวกันอันเนี้ยดีแต่ถ้าเกิดว่าสังสรรค์ไปคนละงานมันก็อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาสานสัมพันธ์กันเท่าไหร่แต่ก็ดูว่าถ้าไม่ได้เจ้าชู้ด้วยกันทั้งคู่ถ้าไม่ได้มีการคุยซ้อนก็มีโอกาสพัฒนาอยู่ดีเพราะว่าดาวประจำตัวและดาวความรักมันกุมกันนะคะมีโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมอะไรดีๆหลายๆอย่างร่วมกันได้เรียนรู้กันและกันมากขึ้นดาวพฤหัสก็ส่งเสริมด้านความรักดีมากดาวพระเกตอีกต่างหากนะคะที่ส่งเสริมนะดังนั้นมีโอกาสพัฒนาได้แต่ไปพิจารณาก่อนก็แล้วกันว่ามันมีการคุยซ้อนไหมถ้าไม่มีเดือนนี้ก็ได้สถานะเป็นที่รักค่ะ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะ ไพ่ตั้งต้นประจำตัวคุณเนี่ยได้ไพ่ของคนที่ก็มีความรักดีๆนะ แต่มันเหมือนว่ามันยังขาดอะไรบางอย่างนิดๆหน่อยๆที่ยังเติมเต็มให้กับคุณไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้ หรือว่าเขาอาจจะมีนิสัยส่วนตัวอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าอยากให้เขาปรับปรุงแก้ไขนะคะ แล้วเดือนนี้เนี่ยมันมีโอกาสนะ ที่อะไรก็ตามที่มันยังติดใจคุณอยู่ที่คุณอยากให้เขาปรับปรุงเนี่ยคุณสามารถบอกเขาได้ เขาจะรับฟัง และเขาจะพยายามทำให้มันดีขึ้นด้วย เพราะว่าเขาได้ไพ่ Justice Justice เนี่ยเป็นคนที่ฟังคนอื่น Justice เป็นคนที่ให้ความยุติธรรมด้วย ดังนั้นถ้าเกิดว่าสิ่งที่คุณร้องขอเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันยุติธรรมเขาพิจารณาแล้วเนี่ย เขาละเลยคุณไปหน่อยจริงๆ เขาไม่ได้เติมเต็มให้กับคุณได้เต็มที่จริงๆ หรือว่าเขาให้เวลากับการงานเยอะมากไปจริงๆเนี่ย เขาจะพิจารณาก่อน ก่อนที่เขาจะตกลงรับปากให้คำมั่นสัญญากับคุณว่าจะทำตามที่คุณขอเนี่ย เขาจะต้องคิดก่อน ก็ให้เวลาเขาคิดอย่าไปใจร้อนนะคะ ถ้าให้เวลาเขาคิดแล้วเขามองแล้วว่ามันเหมาะสมที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหน เขาจะพยายามทำให้มันดีขึ้น มันอาจจะช้าหน่อยเพราะเขาคิดช้าด้วยไพ่แบบนี้นะ แต่ว่าไพ่แบบนี้เป็นไพ่ของคนที่ยุติธรรม ดังนั้นถ้าเขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยให้ความยุติธรรมกับคุณเท่าไหร่ ไม่ค่อย balance เท่าไหร่ อย่างเช่นไปมุ่งมั่นในการทำงานมากเกินไป จนใส่ใจคุณน้อยลงเนี่ย เดี๋ยวเขาจะทำให้มัน balance มากขึ้นไพ่ความสัมพันธ์ยังได้ไพ่สวยนะคะ มันยังมีช่วงเวลาที่สามารถจะหวานแหววโรแมนติกกันได้นะ ได้ไพ่ Lovers เลยนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นช่วงวันวาเลนไทน์เลยก็ได้นะ เพราะว่าในช่วงวันนั้นเนี่ยดาวเสียๆก็ย้ายออกไปจากการเกาะกลุ่มดาวประจำตัวและดาวความรัก แล้วดาวประจำตัวกับดาวความรักก็กลุ่มกันอยู่ในภพเรือนที่ดี จึงมีโอกาสที่จะมีช่วงหวานแหววโรแมนติก แต่อาจจะไม่ได้บ่อยนักนะคะ เพราะว่าไพ่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการที่คุณบอกความต้องการของคุณว่าอยากให้เขาปรับปรุงตรงไหน หรือคุณไม่ได้รับการเติมเต็มจุดไหน และเขาก็พิจารณาว่าจะเติมเต็มให้กับคุณได้ไหม จะทำอย่างไร สิ่งที่คุณร้องขอมันโอเคไหม มันเสียเวลาไปกับตรงนี้ซะเยอะก็เลยไม่ค่อยหวานแหววเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามไพ่จบไพ่สรุปเนี่ยยังเป็นไพ่ดี นี่ก็เป็นไพ่ของการทำบุญนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าหมั่นชวนกันไปทำบุญไม่ต้องหวานแหววโรแมนติกอะไรมากนักหรอกนะคะ แต่ว่าชวนกันไปทำบุญเยอะๆนะ ตรงนี้จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณทั้งคู่ส่งเสริมกันและกันดี แล้วก็เป็นคู่บุญคู่บารมีที่ความรักมันจะพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะ ใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะ สามารถหาซื้อนิยายของเกดได้ที่เว็บ Meb eBook นะคะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ตรงคอมเมนต์ค่ะ ส่วนท่านที่อยากฟังนิยายในรูปแบบเสียงนะคะ เกดมีช่อง YouTube ที่อ่านนิยายของเกดเองให้ฟังค่ะ ชื่อช่องว่ากอใจ ก็สามารถเข้าไปรับฟังนิยายของเกดได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ